เกิดว่าเราทานเยอะเกินไป บี ยู เอ็น สูงนะคะ ก็จะส่งผลทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการเพลียนะคะ เบื่ออาหาร อาเจียนทานข้าวไม่ได้ และเสี่ยงที่จะได้ฟอกไตล้างไตได้เร็วมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นแล้ว สี่ กลุ่มที่ให้โปรตีนหลักๆ ตรงนี้นะคะ เราสามารถเลือกทานได้ แต่สิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างที่ต้องดูแลนั่นก็คือในเรื่องของปริมาณการทานนะคะ สี่แหล่งโปรตีนสำคัญที่ผู้ป่วยโรคไตควรทราบนะคะ โดยเฉพาะโรคไตในระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า ค่ะ ที่ค่า จี เอฟ อาร์ เนี่ยน้อยกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในระยะท้ายนี้นะคะ เราต้องจำกัดปริมาณการทานโปรตีน เพราะถ้าเกิดว่าเราทานเยอะเกินไป บี ยู เอ็น สูงนะคะ ก็จะส่งผลทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการเพลียนะคะ เบื่ออาหาร อาเจียนทานข้าวไม่ได้ และเสี่ยงที่จะได้ฟอกไตล้างไตได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัว บี ยู เอ็น เนี่ยเราควรดูแลให้อยู่ในช่วงสัก สิบถึงยี่สิบ นะคะ ถ้าสูงมากนั่นแสดงว่าเราทานโปรตีนเยอะเกินไปแล้ว เราต้องลดการทานโปรตีนลงด้วยนะคะ ซึ่งถ้า บี ยู เอ็น เราสูงนะคะ จะส่งผลทำให้ค่า ซี อาร์ หรือว่าครีเอตินินยิ่งสูงขึ้นไปนะคะ เมื่อครีเอตินินยิ่งสูงนะคะ จะทำให้ จี เอฟ อาร์ ของเราเนี่ยลดต่ำลง ซึ่งค่า จี เอฟ อาร์ หรือว่าตัวที่บอกเปอร์เซ็นต์การทำงานของไตของเรานะคะ เราต้องการที่จะมีมากๆนะคะ เพราะว่ายิ่งมากยิ่งดีสำหรับค่า จี เอฟ อาร์ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องดูแลควบคุมนะคะ ซึ่งการที่จะทำให้ จี เอฟ อาร์ มากน้อยเนี่ยมีหลายปัจจัยแต่หนึ่งปัจจัยนั้นก็คือในเรื่องของ บี ยู เอ็น ถ้า บี ยู เอ็น สูงก็ จี เอฟ อาร์ ลดต่ำลงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแหล่งที่มาที่จะทำให้ บี ยู เอ็น สูงเนี่ยก็จะมี สี่ กลุ่มใหญ่ๆที่ผู้ป่วยโรคไตที่เลือกทานเข้าไปนะคะเนาะก็คือกลุ่มของตัวแรกเลยนั่นก็คือเนื้อสัตว์นะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่เนื้อปลาไข่ขาวนะคะ กลุ่มที่สองก็คือข้าวและแป้งนะคะ แป้งในที่นี้ก็คือพวกเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่นะคะ กลุ่มที่สามคือผักนะคะ และกลุ่มที่สี่คือผลไม้นะคะ ซึ่งสี่กลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มอาหารที่ผู้ป่วยโรคไตสามารถทานได้แต่เราต้องจำกัดปริมาณการทานนะคะ เราต้องคำนวณออกมา เพราะถ้าเกิดว่าเราทานปริมาณเยอะเกินไปค่ะ ก็จะทำให้ บี ยู เอ็น สูงขึ้นได้ ซึ่งในกลุ่มของเนื้อสัตว์เนี่ย เราต้องคำนวณออกมานะว่าเราสามารถทานได้วันละเท่าไหร่นะคะ และก็กลุ่มของข้าวแป้งเนี่ย เราสามารถทานได้วันละกี่ทัพพี ผักทานได้วันละกี่ทัพพี ผลไม้ทานได้วันละกี่ส่วนแบบนี้นะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่คำนวณออกมานะคะ แล้วเรากะปริมาณการทานเองเนี่ย จะทำให้คนไข้นะคะ ทานในปริมาณที่เยอะเกินไปนะคะ ก็ บี ยู เอ็น สูงขึ้นมาได้นะคะ และยิ่งถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะ ที่แบบว่า เอ้ย เราเป็นไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า แล้ว ทานอาหารคุมอาหารแล้วแต่ทำไมไม่ลด ลองดูนะคะ ว่าตอนนี้ตัวเองเนี่ยทานเยอะเกินไปหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามีหลายเคสที่มาปรึกษาอ้อมและ บี ยู เอ็น ไม่ลดเพราะว่า อ่า ทานปลาทีละหนึ่งตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลานึ่งปลาเผาก็ตามนะคะ ทานทีละหนึ่งตัว ซึ่ง บี ยู เอ็น เกินแน่นอนค่ะ เพราะว่าปลาหนึ่งตัวปริมาณโปรตีนก็จะค่อนข้างสูงนะคะ ทานหนึ่งตัวก็ บี ยู เอ็น สูงแน่นอน หรือว่าบางท่านค่ะ คุมโปรตีนคุมเนื้อสัตว์ได้ดีมากเลย แต่ว่าไปทานตัว ข้าวปริมาณเยอะ คือแบบว่าอ่าถ้าเกิดแนะนำไปทานข้าวได้ไม่เกินสองทัพพีต่อมื้อแบบนี้นะคะ แต่ว่ารู้สึกไม่อิ่มก็เลยไปเพิ่มข้าวอีกมื้อละสองทัพพีมื้อละสองทัพพีรวมทั้งวันนะคะ เท่ากับว่าเพิ่มข้าวไปหกทัพพีค่ะ จะทำให้โปรตีนเกินไป สิบสอง กรัมต่อวันแล้วนะคะ สะสมไปหลายๆวันต่อเนื่องไปก็โปรตีนสูงได้ หรือว่าเคสที่แบบว่าชอบทานผักนะคะ ก็คิดว่าเอ้ยผักไม่เป็นไรนะคะ ทานผักเรามีโควต้าสามารถทานได้อะอย่างเช่น ทานได้วันละสามทัพพีแต่ว่าเราทานผักไปวันละเก้าทัพพีแบบนี้โปรตีนก็เกินได้เหมือนกัน หรือว่า กลุ่มผลไม้เช่นเดียวกันค่ะ ผลไม้สามารถทานได้วันละหนึ่งส่วนคำนวณออกมาแล้วเนาะแต่เราทานไปทีละครึ่งกิโลหรือทีละหนึ่งกิโลแบบนี้นะคะ หรือว่าทานทีละสองลูกสามลูกนะคะ ก็ทำให้โปรตีนเกินได้เหมือนกันนะคะ หรือถ้าเกิดว่าท่านใดที่แบบชอบทานไข่ขาวน้ำข้าวแบบนี้นะคะ ตื่นมาทานไข่ขาวน้ำข้าวเสร็จแล้วก็มีอาหารเช้าต่อ มีอาหารกลางวันต่อ มีอาหารเย็นต่อแบบนี้นะคะ ก็ทำให้ บี ยู เอ็น สูงขึ้นได้นะ เพราะฉะนั้นแล้ว สี่ กลุ่มที่ให้โปรตีนหลักๆตรงนี้นะคะ เราสามารถเลือกทานได้แต่สิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างที่ต้องดูแลนั่นก็คือในเรื่องของปริมาณการทานนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะที่ต้องการที่จะเอ้ยคำนวณว่าเราสามารถทานได้ปริมาณเท่าไหร่นะคะ เนื้อสัตว์เท่าไหร่ ข้าวแป้งเท่าไหร่ ผักเท่าไหร่ ผลไม้เท่าไหร่นะคะ ก็อยากจะให้กดติดต่อกันเข้ามานะคะ ตามข้อมูลที่ต้องขึ้นที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้คำนวณออกมาเนาะให้เหมาะสมกับคนไข้เพื่อจะลดการเติมของเสียเข้าไปยิ่งถ้า บี ยู เอ็น สูงมากๆนะคะ เสี่ยงได้ฟอกไตล้างไตได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าท่านใดนะคะ สนใจข้อมูลความรู้เพิ่มเติมนะคะ แนะนำเป็นคู่มือกินดีไตดีชีวีมีสุขเล่มนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็แบ่งปันข้อมูลไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมนำไปปรับใช้กันนะคะ เพื่อที่จะช่วยลดค่า บี ยู เอ็น ของคนไข้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ทาง ไลน์ แอทอ้อมสารินี หรือที่ เฟซบุ๊ก กินดีไตดีชีวีมีสุข by คุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินี และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาอ้อมมีสาระสุขภาพดีๆมาฝากในคลิปถัดไปค่ะ